สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีครับจังหวัดจันทบุรีแก่งหางแมวเป็น เขตติดต่อกับจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกอาจจะงงๆนะครับ ก็ แก่งหางแมวเป็นพื้นที่เกษตรครับเป็นเกษตร ที่ได้รับความนิยม ปลูกสูงนะครับแล้วก็เป็นแหล่งแร่ทองคำแล้วก็มี น้ำตกเขา สิบห้าชั้นนะครับแล้วก็อยู่ในโซนที่ เอ่ออากาศดีครับเวลาเขาขายกันเนี่ยเขาจะขายเรื่องโอโซนนะครับขายเรื่องโอโซน อากาศดีนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ ฝนกำลังดีไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับทำให้ หลายท่านก็ชอบปลูกทุเรียนที่นี่นะครับ เพื่อนสมาชิกอาจจะเห็นในออนไลน์หลายท่านก็จะมาจากแปลงแก่งหางแมวก็หลายท่านนะครับอย่างเช่น คนดังๆหลายท่านนะครับก็จะมีแปลงที่นี่กันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นนายอาไม่ว่าจะเป็นแก่งหางแมวก็จะเป็นโซนนี้นะครับเป็นโซนนี้กันเยอะนะครับ ก็ มีสายเข้า <laughs> มีสายเข้าเดี๋ยวค่อยรับนะครับขออนุญาตไลฟ์สดก่อน ตอนนี้กำลังกำลังจัดรุ่นไม้อยู่ครับตรงนี้ทุกท่านเห็นเป็นพันหมอนทองนะครับเมื่อเช้าฝนตกตกหนักครับตกหนักนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังไล่ จัดไม้อยู่นะครับจัดไม้อยู่แบบนี้ครับ หมอนทองมีหลายราคานะครับ มีตั้งแต่ร้อยหน่อยๆร้อยกลางๆ นะครับแล้วก็ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับแล้วก็มีตอนนี้มีรุ่นห้าสิบบาทด้วยนะครับหน้าสวน มีลูกค้ามาซื้อทั้งวันเลยครับรุ่นห้าสิบบาทเนี่ยเจ้าเดิมด้วยนะเจ้าเดิมด้วยนะครับก็อันนี้กำลังคัดไม้อยู่นะครับ อันนี้รุ่นห้าสิบเนาะ เนี่ยอันนี้นะครับ รุ่นห้าสิบบาทหน้าสวนนะครับต้องมาซื้อหน้าสวนแหละนี่แถวนี้ครับ นี่ขึ้นน่าจะ ตอนที่เราย้ายมาเรียงใหม่นี่ลูกค้าขึ้น เจ้าเดิมมากี่รอบเนี่ยห้ารอบแล้วมั้ง สี่รอบห้ารอบแล้วสี่รอบห้ารอบแล้วนะครับวันหนึ่งเข้ากันทีแบบ เข้ากันทีก็สี่รอบนะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วก็เพิ่มเพิ่มแล้วก็เพิ่มนะครับเพราะอันนี้เป็นไม้ราคา ดีแล้วก็สวยนะครับ รวมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหลายราคาครับ ตอนนี้จัดไม้อยู่นะครับ จะเป็นถุงเบอร์โตนะครับจะเป็นถุงส่วนใหญ่จะเป็นถุงเบอร์สิบสองนะครับถุงเบอร์เก้าตอนนี้ก็จะ ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นเล็กทางนู้น ส่วนถ้าข้ามฝั่งนู้นนะครับเราก็จะเป็นเบญจพรรณครับ เบญจพรรณก็จะมีหนามดำมี หลายสายพันธุ์นะครับหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ เพิ่งเปลี่ยนถุงก็คือไม้ถุงเบอร์เก้าที่เราเลี้ยงไว้แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนถุงนะครับ เซตนี้ก็ไล่เปลี่ยนอยู่แต่ก็ต้องบอกว่าเซตนี้ต้องเลี้ยงก่อนนะยังขายไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงครับ สวยพุ่มกลางหมดละนะครับ อันนี้เลี้ยงแต่แบบว่าใบเดียวนะครับโตจนถึงเข้าถึงเบอร์เก้าอันนี้เป็นถุงอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ ถุงอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโหลบรากทุกครั้งเราจะมีเรื่องของการเคลียร์ลิงอะไรอยู่แล้วนะครับก็ สบายใจได้ครับ รุ่นไม้ที่เราเปลี่ยนนะครับ ให้ดูนะครับตอนนี้ก็ เคลียร์พื้นที่อยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยว เตรียมไม้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องการขึ้นต้นทุเรียนให้กับลูกค้าหลายท่านนะครับแล้วก็ จะมีออกบูธด้วยครับปีนี้จะออกบูธสองรอบครับออกบูธเกษตร ที่เดิมนะครับที่ราชมงคลนะครับแต่มันจะเปลี่ยนชื่องานครับจาก รอบแรกที่เราไปช่วงกุมภานะครับก็จะเป็น งานรักเหนืองจันทร์นะครับ แต่งานนี้เขาจะเป็นงานมหกรรมผลไม้เมืองร้อนนะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ ก็ใครสนใจได้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอผมได้ที่บูธงานเกษตรนะครับ นี่อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งที่ที่เปลี่ยนไว้นะครับ เดี๋ยวจะไล่เปลี่ยนครับเพื่อสมาชิกมาเรื่อยๆนะครับเพราะเพราะว่าทุเรียนเราทำเยอะอยู่แล้วนะครับหมอนทองเราทำมากไซส์นะครับ แล้วก็มีเข่งพาดูเข่งนิดนึง เห็นโล่งๆแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเราเปลี่ยนไม้ก็จะลงกันแบบเนี้ยนะครับ นี้จัดไม้อยู่นะครับ มีโซนนี้แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งแล้วก็แล้วก็มีโซนไม้ใหญ่ๆก็มีนะครับ ถ้าไปที่สาขาสองก็จะเป็นไม้ประมาณสองเมตรเลยนะครับสองเมตรเลย เป็นไม้ใหญ่ นี่ครับอันนี้ก็กิ่งข้างกิ่งข้างถ้าถ้าอยู่ตะวันออกอะครับ ถ้าเป็นอย่างผมเนี่ยตะวันออกเนี่ยครับก็จะขายกิ่งข้างดีมากครับเพราะว่า คนสวนส่วนมากก็จะซื้อกิ่งข้าง นะครับ ก็จะมีกิ่งกระโดงด้วยกิ่งกระโดงมันขายดีเป็นปกติอยู่แล้วล่ะเพราะว่าใครๆก็ชอบทรงสวยนะครับ แต่ถ้าอยู่โซนตะวันออกก็จะโชคดีหน่อยนะครับเพราะว่าเกษตรกร มืออาชีพหลายท่านชอบชอบใช้กิ่งข้าง นะครับเพราะมัน ออกลูกง่ายนะครับเพราะว่าเราปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์นะครับเราก็ต้องการผลผลิตที่ง่ายนะครับ อันนี้เป็นรุ่นทำใหม่ครับ กระโดงเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่เข่งผมก็จะทำกระโดงเนาะ นี่ก็เลี้ยงไปเรื่อยครับเลี้ยงไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับก็จะมีมูซังคิงด้วยครับมีก้านยาวนะครับตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นหมอนครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดเปิดเปิดขายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงครับอันนี้ก็อยู่ในช่วงเลี้ยงนะครับ ใครอยากได้ไม้เข่งราคาย่อมเยาวนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมทำก็ เปิดราคาย่อมเยาวนะครับไม่ได้ไม่ได้รุนแรงนะครับเพราะว่าให้เพื่อนสมาชิกได้แบ่งปันกันแต่ต้องบอกว่ารอให้รากมันเดินให้พร้อมก่อนแหละนะ รอให้รากมันเดินให้พร้อมก่อนนะครับเนี่ยใบมันจะใหญ่ๆสวยๆไหมนะครับ แบบนี้ครับ นี่อันนี้ก็แตก ยอดใหม่ละนะครับ เดี๋ยวเปิดขายก็น่าจะขายหมดไวนะครับเพราะว่าผมจะขายราคาย่อมเยา ก็มีทำไว้ตรงนี้ด้วย นี่ครับ รอบๆแบบนี้ข้างๆนี่ครับไม่ไม่ให้เปลืองพื้นที่นะครับส่วนนี้ก็สวนทุเรียนของแปลงข้างเคียง โชคดีว่าส่วนแปลงข้างเคียงผมทำทุเรียนเก่งนะเขาทำทุเรียนสะอาดนะครับ เลยบวกส่งเสริมกันนะแค่ว่าเขาส่งเสริมกันแล้วกันนะครับทำให้ แปลงเขาสะอาดผมก็สะอาดด้วยนะเพราะว่าข้างเคียงเขาดูแลดีผมก็ดูแลดีนะครับ นี่นี่ นี่ก็หมอนทองนะครับแล้วก็มี มีสายน้ำผึ้ง นี่สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งเข่งยังมีอยู่นะครับ อ่าเริ่ม ใบขึ้นมาเพิ่มเติมแล้วนะครับอันนี้กีบสมุดครับ กีบสมุดนะครับใครสนใจอยากได้ได้ก็ลองดูนะครับกีบสมุด แล้วก็มีทรงแบบนี้ครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูนี้นิดนึง ไปปลูกก็เป็นพุ่มเหมือนกันนะครับ อันนี้พวงมณีนะครับ พวงมณีอันนี้จระเข้ศรีสัชนาลัยมีต้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ทองลาบู ทองลาบูครับ อันนี้ทองน้ำหนึ่ง นี่ทองน้ำหนึ่ง ทองน้ำหนึ่งทองลาบู เพิ่งจะถอนหญ้าไปนะครับเพิ่งจะถอนหญ้าไป แล้วก็มีหมอนทอง นะครับหมอนทองก็อันนี้เปิดขายอยู่ อันนี้เปิดขายอยู่ครับหมอนทองอันนี้ก็ จะมีรุ่น สองพัน แล้วก็รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้จะอยู่ประมาณรุ่น สองพัน ครับแล้วก็มีรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็อันนี้อีกรุ่นหนึ่งครับที่ทำอยู่แต่ยังไม่ได้เปิดขายครับ เปิดขายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับเพราะว่า ต้องให้รากมันเดินพร้อมนะครับรากมันเดินพร้อมตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ปั้นทรงอยู่นะครับ อันนี้ว่าแตกยอดไปเรื่อยครับคอคอตกหมดเลยนะครับ ยอดยอดเดินดีนะครับยอดเดินดีรากเดินพอดีนี่นะ เนี่ยครับ นี่ขายไปเรื่อยส่วนอันนี้หนามดำครับ หนามดำก็ เดี๋ยว อีกสองสามวันเนี่ยผมจะมีขึ้นให้ลูกค้าท่านหนึ่งประมาณ เกือบเกือบแปดร้อยต้นเกือบเกือบแปดร้อยต้นก็จะไปเยอะเหมือนกันครับสำหรับแปลงนี้เดี๋ยวขึ้นเสร็จเราก็จะจัดไม้แปลงนี้ใหม่นะครับ อันนี้หนามดำโอฉีนะครับใบก็จะสว่างสว่างหน่อยนะครับตามสไตล์เขา ตามสไตล์เขานะครับ อันนี้หมอนทอง นี่ครับหมอนทอง เข่ง แล้วก็อันนี้เป็นไม้ไม้เก่าหน่อยนะครับแต่เป็นไม้โต ใครอยากได้แปลกๆก็ลองดูไม้โตมีครับพวกกบตะท้วมกบตะมาก กระเทยเนื้อเหลืองนมสวรรค์ต้นโตๆนะครับ อันนี้ผม เลี้ยงไว้เผื่อเอาไปลงเข่งหรือว่าไปปลูกนะครับ ใครอยากได้ก็สนใจก็จัดได้เลยอันนี้ขายไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็มีเบญจพรรณที่เสียบใหม่อันนี้อันนี้แต่ต้องมาเห็นว่าเห็นขอบขอบเลยไหมครับอันนี้ซื้อไปแล้ว อันนี้ก็ซื้อไปแล้วครับเดี๋ยวรอขึ้นอันนี้น่าจะไปส่งนครสวรรค์ครับ ส่งนครสวรรค์ลูกค้ามาเลือกมีพวงมณี อันนี้เป็นนกขมิ้นเมืองตราดกับทองหล่อนะครับอันนี้ยอดพันธุ์จากเจ้าของสายพันธุ์อันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ มีหลายตัวครับทองบุเกตาทองมัสพานขบันทองทองลาบู อันนี้ก็ซื้อทองลาบูไปแล้วนะครับ กบชายน้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็ทองบุเกตา เหลืองทองคำ นะครับจันสิบ นะ สายน้ำผึ้งนะครับหูซังคิงมียามวัดมี เบญจพรรณครับจันสิบมีนะครับ ช่วงนี้ก็อันนี้ชะนีครับใครอยากได้ชะนีก็ได้เลยราคาย่อมเยาวอยู่ละชะนีก็เป็นไม้คลาสสิกครับ คลาสสิกแล้วก็อันนี้โอฉีครับ อันนี้ถุงเบอร์สิบหกเลย อันนี้ก็พยายามเลี้ยงไปเรื่อยครับให้ใหญ่สำหรับคนที่อยากได้ไม้ใหญ่ๆหน่อยเป็นถุงเบอร์ใหญ่ๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็โอฉีเหมือนกันครับ แต่ต้นจะต้นโตกว่าต้นนี้นะ แต่ถุงเบอร์เล็กกว่านะครับอันนี้ลูกค้าซื้อไปเนี่ย อันนี้ไปนครสวรรค์ครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะครับโตแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณ เมตรแปดสิบสองเมตรแล้วนะ เมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับ นี่โอฉีนะครับก็คัดไปเนี่ย ดามมาให้หมดอันนี้ชุดนี้ดามมาให้แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าไปปลูกได้เลยเพราะว่าโอฉียังไงไปปลูกก็ต้องดามไม้ช่วยนะครับเพราะว่าเขาจะโน้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีเม็ดในสมุยครับลูกค้าซื้อไปแล้วก็โอ่งทองคำ อันนี้คือโอ่งทองคำครับ โอ่งทองคำนะ แล้วก็มีกาวิโอแลน กาวิโอแลนเอ่อเป็นทุเรียนเนื้อแดงนะครับไม่ใช่แดงอินโดนะอันนี้คือกาวิ เป็นยอดจากสวนจันทร์พิสูจน์นะครับอันนี้คุณลุงปลัดแก้วเสียบมาให้ ทีมงานผมถอนหญ้าอยู่นะครับ หนามดำมีนะครับ เยอะอยู่ใครอยากจะปลูกไซส์นี้จัดได้เลยไซส์นี้ผมแนะนำปลูกนะ มันง่ายครับหนามดำถ้าไปปลูกเล็กมากมันจะเหนื่อยมากๆเลย เหนื่อยมากๆเลยครับ ทีมงานถอนหญ้านิดนึงนะครับ เดินบนนิดนึงเพราะฝนลงมาอีกแล้วจริงๆวันนี้ผมมีแผนจะพ่นยานะครับ พ่นยาไม่จบเลย พายุลงนะครับ แล้วก็มีหมอนทองถุงเบอร์เก้าตรงนี้ครับ อันนี้ทีมงานจากที่ดูตอนแรกนะทีมงานผมไล่ไล่ไปเปลี่ยนถุงเห็นไหม เนี่ยเขาก็คัดไปครับ คัดไปขายไปด้วยนะ อันนี้ขายไปด้วยแล้วก็คัดไปด้วยคัดได้เปลี่ยนถุงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อันนี้คือแปลงที่เป็นเราเลี้ยงผลิตมานะครับก็คัด คัดหลายร่องแล้วครับที่เอาไปเปลี่ยนถุงนะครับแล้วก็มีขายด้วยส่วนหนึ่ง กระโดนะครับ เขาก็จะคัดตัวที่โตหน่อยนะครับไปเข้าไซส์ใหม่นะครับตัวรองเดี๋ยวก็เลี้ยงไปก่อนเนี่ยเลี้ยงไปก่อน นะทยอยคัดไปเรื่อยๆครับเนี่ย ใครอยากได้ไม้ไซส์นี้ก็มีเยอะครับมีเยอะแล้วก็มังคุดครับเต็มเลยผมพาดูไซส์มังคุดก่อน มังคุดช่วงนี้ลูกค้าก็ซื้อกันเยอะครับ ก็กลับมาปลูกกันเยอะนะ โคนก็เยอะนะปลูกก็ปลูกเยอะนะครับคนปลูกก็คนปลูกนะ มังคุดก็มีหลายไซส์ครับ มีสมจัดไซส์ไว้ให้แล้วสังเกตไหมจัดไซส์ จัดไซส์จัดไซส์ราคามาถาม โอเค กลับมาแล้วนะสัญญาณก็ถามได้นะครับโทรมาที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ราคาคงยังไม่ได้บอกในไลน์นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเวลาไปดูคลิปย้อนหลังอะ ย้อนหลังแล้วจะชอบโทรถามผมอย่างเช่นคลิปผ่านมาแล้วห้าเดือนหกเดือนเงี้ยครับ มีอะไรโทรมาเลยครับที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าจะได้อัปเดตตัวปัจจุบันให้นะครับ อันนี้ก็มีมังคุดเสียบยอดอยู่เห็นลูกค้าสนใจต้นนี้อยู่ อันนี้ออกลูกเห็นไหม มังคุดเสียบยอดมีหลายต้นครับมังคุดเม็ดก็มีเยอะเลยนะครับเม็ดเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นเข่งเบญจพรรณครับเข่งเบญจพรรณ ก็มีหมักหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้มีพันธุ์อะไรบ้างนะผมก็ไม่ได้เข้าไปเช็คทีอ่ะอย่างต้นนี้ชายมาไฟอันนี้เป็นถุงครับ ชายมาไฟมีอันนี้กบสุวรรณ อ่ะอันนี้กบสุวรรณนะครับมีมีต้นใหญ่ๆอยู่ นะครับใครอยากใครปลูกต้นใหญ่ๆต้นอย่างนั้นก็ก้านยาว อะไรพวกนี้ครับแต่ก็ สวยน้อยหน่อยก็เลี้ยงอยู่ครับเลี้ยงอยู่ ขายขายได้ก็ดีครับขายไม่ได้ผมก็เลี้ยงไปก่อน ให้ให้มันสวยนะครับอันนี้ก็เป็นลองกองครับ อันนี้ตันหยง อันนี้ตันหยงมัด อันนี้ปิงปอง ปิงปองได้เลยเนี่ยต้นใหญ่ๆใครอยากปลูกจัดเลยครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้ลำไยของอภัยลำไยตันหยงมัดแล้วก็ปิงปอง ตัวนี้ลองกองครับ ลองกองนะครับ แล้วก็ หลายตัวเลยมีหลายตัวในนี้นะครับที่ผมเลี้ยงไว้สำหรับที่จะรอไปปลูกในแปลง มีมากตัวอยู่นะครับมีหลายตัวอยู่ ก็ทำไว้เลี้ยงไปปลูกนะครับอันนี้เม็ด ไนน์ เอ็กซ์ โอ อันนี้เลี้ยงไว้อันนี้ตอนที่กิน เอ็กซ์ โอ นะครับแล้วก็เอาเม็ดมาแต่ก็ยังไม่ไปลงแล้วก็ลงลงเข่งไว้ก่อนนะครับยังไม่มีที่จะปลูก มีหลายตัวมากเลยครับ อันนั้นสาวงามนะ เยอะๆครับเยอะนี่ให้ดู ก็มีหลายตัวที่เป็น limited ที่ผมจะไว้ปลูกนี่อันนี้ทองดารา แล้วก็เบญจพรรณในนี้เต็มไปหมดเลยครับ อันนี้ก็ไปรอปลูกครับอันนี้รอปลูก อันนี้มังคุดมังคุดเม็ด มังคุดเม็ดมีเยอะครับมาดูได้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นเบญจพรรณ ใครอยากได้ก็สอบถามได้ครับ แต่ถ้าอยากได้หมอนเข่งก็รอนิดนึงนะครับหมอนเข่งรอนิดนึงเพราะว่าขาดช่วงอยู่นะครับ ก็จะขายดีหน่อยโอ้ฝนลงอีกแล้วนี่ ที่นี้จะมีคาเฟ่นะครับ ที่จะมีคาเฟ่ก็จะมี มีแม่ครัวจริงๆนี่แหละเป็นร้านอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับใครที่สนใจก็มาได้เลยเพราะว่าสาขาสำนักงานใหญ่จะเป็น คาเฟ่ที่คนใช้บริการเยอะครับ จะเป็นคาเฟ่ที่คนใช้บริการเยอะ เพราะว่าอาหารอร่อยนะครับเพราะว่าอาหารอร่อยผมพาดูข้างในนิดนึง แต่จริงๆถ้าไปอีกที่หนึ่งเราจะมีคาเฟ่ที่ผมประชาสัมพันธ์อยู่ด้วยแต่อันนี้จะเป็นคาเฟ่สไตล์ ในสวนนะครับในสวนก็จะมีโซน โซนข้างนอกแบบนี้ครับคนก็จะนั่งกันเยอะเพราะว่ามันได้ feel เราจะมีคาเฟ่แบบเป็นคาเฟ่จริงๆเลยอ่ะแบบคนเมืองมีนะครับแต่หลายท่านก็จะชอบ feel ประมาณนี้ก็จะมาสาขานี้เพราะว่า ถ้ามาทานอาหารที่ในสำนักงานใหญ่มันจะเป็น private ครับมันจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าไม่แออัดนะครับแล้วก็ คนชอบ feel นี้จะเยอะครับชอบ feel นี้เยอะอันนี้ก็มีสองชั้น มีสองชั้นครับ พาดูนิดนึงเผื่อท่านจะมาครอบครัวมาด้วยมาซื้อต้นไม้ด้วย ก็จะมีด้านบนครับด้านบนก็ยังไม่ได้วางอะไรนะครับ แต่ก็ขึ้นมาถ่ายรูปกันครับ ให้ดูประลำชั้นด้านบนเรานิดนึงสำหรับโซนนี้ นะครับ นี่แบบนี้ โซนนี้จะเป็นโซนจำหน่ายครับเป็นโซนจำหน่าย แล้วก็โซนเลี้ยงจะอยู่ด้านหลังโซนเลี้ยงจะมีหลายแปลงครับ อันนี้ก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้า ลูกค้ามาที่นี่นะครับ ก็ จะมาเห็นโซนนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราจะวางไม้เพื่อ สำหรับการจัดจำหน่ายนะก็จะมีลงสองที่ครับ ลงสองซอยสำหรับเนี่ยช่วงนี้แหละหน้าฝนเนี่ยแหละ เวลาเราขึ้นของเราก็จะขึ้นในลงนะครับเพื่อให้ไม้มันไม่เปียกไม่แห้งไม่เน่านะครับ แบบนี้นะ ก็มีน้ำพุ อันนี้จะเลี้ยงปลาครับในนี้จะมีปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟอยู่ในนี้ครับ สนใจมาได้เลยนะครับสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้สังเกต จะสังเกตว่าทำไม หลายท่านจะชอบมาทานที่นี่นะเพราะว่ามัน private มันเป็นร้านอาหารจริงๆนะครับนี่ร้านอาหารจริงมีแม่ครัวมีอะไรหมดนะครับ ด้านบนก็ฝนฝนสาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอแม่ทีมงานมาทำความสะอาด ตอนยังคืนหน่อยก็เขาจะเปิดไฟครับถ้ามันมืดๆนะครับเปิดไฟ ก็จะมีไฟนะครับ เวลาขึ้นมาดูก็จะเห็นปลำพันไม้ครับเห็นคนทำงาน นะครับมาได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆจะเป็นร้านอาหารที่อยู่ในสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับก็ ทานอาหารด้วยมาคุยเรื่องทุเรียนนะครับ มาซื้อกล้าพันธุ์นะครับ ทุกอย่าง นะครับจบตรงนี้เลยจบตรงนี้เลยนะครับ มีตอนนี้ถ้าแก่งหางแมวจะมีอยู่สองที่ครับ ร้านอาหารเราจะชื่อว่ามิสเตอร์ลองครับ มิสเตอร์ลองคาเฟ่จะมีที่นี้เป็นที่แรก แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ที่แก่งเนี่ยก็จะอยู่ที่สาขาสอง อันนั้นเพิ่งเปิดใหม่ครับก็ คนใช้บริการเยอะครับเพราะเป็นร้านอาหารจริงๆอาหารล้วนๆเลยนะครับ นี่ก็จะมีแบบตุ๊กตานะครับตุ๊กตา ผมพาชมสวนเนาะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู อันนี้ ยังอยู่ในช่วงที่เดิมๆอยู่นะครับยังไม่ได้ renovate เพราะว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีการ renovate ให้มันเป็นร้านอาหารที่สมบูรณ์แบบกว่านี้ครับแล้วก็มีคนทานอาหารมากขึ้นแล้วก็รวมถึงการจำหน่ายกล้าพันธุ์ทุเรียน ร้านอาหารติดดาวครับมี Wi-Fi ให้ใช้ ก็จะมีแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นห้องแอร์นะครับคนเข้ามานั่งใช้บริการกันนะครับแบบนี้นะ ให้ดูคร่าวๆนะครับแต่วันนี้ก็ยังไม่มีใครมานะเมื่อวานเต็มเลยครับเมื่อวานเต็มเลย มีไอติมมีอะไรหมดครับก็คนเยอะแปลงนี้ก็คนเยอะครับวิว feel สวนสวนนะ feel สวนสวนนะครับ เดี๋ยวจะมีปรับปรุงนิดหน่อยครับต่อไปโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซน ทานอาหารเต็มที่นะครับแล้วก็โซนในเรื่องของการทำกิจกรรมเกี่ยวกับทุเรียน ตรงนู้นก็จะมีปลาลำ นะครับก็จะมี หมอนทองเข่งเล็กครับเดี๋ยวพาเดินลุยฝนนิดนึง หญ้ายาวหมดแล้วนะครับ ฝนตกก็ทำหญ้ากันไม่ทันนะครับอันนี้ก็เป็นสระน้ำอีกสระหนึ่งของเรา สระในแปลงนี้ก็จะค่อนข้างสระเยอะครับเพราะว่า ทำกล้าพันไม้มันใช้น้ำเยอะครับทำนา ใช้น้ำเยอะกว่าสวนประมาณสักสิบเท่าได้นะครับเพราะว่าลดทุกวันนะครับสวนยังมีวันเว้นนะ พันไม้เว้นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหมอนเหมือนกันครับเดี๋ยวพาดูเพื่อสมาธิที่ยังทำที่ไม่เสร็จหรือรูไม้นะครับ ก็เลี้ยงอยู่อันนี้ก็จะเปิดขายราคาย่ำเยานะครับ แต่ก็ไล่ยังไม่เดินนี่เป็นหมอนทองหมดเลยครับเนี่ยหมอนทองกระโดง ก็หญ้ายาวหมดแล้วเห็นไหมหญ้ายาวพืชเลยนะครับทีมงานผมก็ไล่ถอนอยู่นะครับเดี๋ยวถอนหญ้าเสร็จเราก็จะมีเรื่องของการใส่ปุ๋ยเพิ่มเติม นะครับแบบนี้ อันนี้ทำมาให้เพื่อนสมาชิกเลย ใครอยากได้ไม้เข่งราคาย่ำเยาเราติดตามครับก็ ทำมาสำหรับ ให้คนที่อยากได้ไม้เข่งเข้าถึงได้มากคนมากขึ้นนะครับเพราะแต่ก่อนไม้เข่งทำเนี่ย เราทำตั้งแต่ยุคแรกๆเลยครับก็จะขายกันโหยห้าพันแปดพันหมื่นเนาะแต่นั้นคือใหญ่จริงนะครับอันนั้นคือใหญ่จริง แต่ก็ขายหมดตลอดครับเพราะว่าเราน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ทำไม้เข่งนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกย้อนดูสตอรี่อะไรพวกนี้ สมัยก่อน ทุเรียนเข่งนี่ป้าตุ้ยทำคนแรกครับป้าตุ้ยแบบมีความตั้งใจทำคนแรก มีแต่คนว่าเออจะขายใครอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทำตามอย่างดีนะครับ ก็ขายหมดเนาะขายหมดก็เลยเป็นเรื่อง Talk of the Town มากในหมู่คนทำพันไม้ครับ อ่ะหมู่คนทำพันไม้ก็เลย ปลูกทำกันเยอะจอนว่าไง
เอ่อเจ้าเจ็ดร้อยห้าสิบต้นเห็นลูกค้าเขาจะมาดูขึ้นของด้วยนะ
พรุ่งนี้เหรอวัน
ที่สิบสี่จ้ะ
ใช่เขาบอกเขาจะมาเนี่ย
โอเคแล้วก็เดี๋ยวหนูให้วิวไปส่งส่งข้าวโรงพยาบาลแป๊บนะ
อ่าอ่าโอเค ครับ ประมาณนี้ครับใครสนใจได้เลยนะครับตอนนี้ทำงานอยู่นะครับกับเราสวน ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้จังหวัดจันทบุรีครับ เดี๋ยวมีแม่ครัวบอกให้ไปส่งข้าวด้วยนะ อันนี้ลูกค้าจองแล้วครับอันนี้ลูกค้าจองแล้ว อันนี้ลูกค้าจองแล้วอันนี้ลูกค้าในพื้นที่ครับประมาณสี่ร้อยต้น แล้วก็มีลูกค้าอย่างที่ผมบอกเนาะอันนี้ก็จองแล้ว ตรงนี้ก็อันนี้ก็ซื้อแล้วเหมือนกัน สังเกตนะ กิ่งข้างครับ คนพื้นที่ชอบใช้กิ่งข้าง นี่ นี่ครับใช้กิ่งข้างอันนี้สี่ร้อยต้นทั้งแถวของเขาเลยครับ มีเบอร์มีชื่อผมปิดเบอร์ไว้ก่อนคุณชูเกียรติแบบนี้ครับ สนใจได้เลยอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับสนใจสั่งซื้อโทรมาผมที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าที่ทุกท่านดูตรงนี้ผมพาทัวร์ตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรานะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเราผมยังไม่ได้พาไปหมดเพราะฉะนั้นคุณมาได้เลยพันไม้เรามีเยอะครับ กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้จังหวัดจันทบุรีครับสวัสดีครับ